เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ร่วมประชุมเพื่อพิจารณาคัดเลือกผู้ที่จะทำหน้าที่ เป็นประธานคณะอนุกรรมการ และรองประธานคณะอนุกรรมการ บริหารกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อทดแทนชุดเดิมที่ครบกำหนดวาระ ในการนี้ นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ได้รับการเสนอชื่อจากที่ประชุม และพิจารณาคัดเลือกให้เป็นประธานคณะอนุกรรมการบริหาร กองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมจังหวัดอุบลราชธานีชุดใหม่ โดยที่ประชุมประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารท้องถิ่น ผู้แทนองค์กรสาธารณประโยชน์ ผู้แทนองค์กรสวัสดิการชุมชน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมดังกล่าว ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบ นาฬิกา นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี มอบหมายให้นางสาวอรุณีจงรัก รองนายกเทศมนตรี นายปรเมศสิพันธ์ รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม และผู้นำชุมชน ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงจำนวน สี่ ราย ในพื้นที่รับผิดชอบศูนย์บริการสาธารณสุข หก ห้วยม่วง ในการนี้ลงพื้นที่ต่อเนื่องเพื่อมอบบัตรประจำตัวคนพิการแก่ประชาชนจำนวน สี่ ราย พร้อมทั้งให้กำลังใจและแนะนำการดูแลสุขภาพเบื้องต้นแก่ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยและผู้ดูแล เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้ป่วยและผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด ในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบ นาฬิกา นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี มอบหมายให้นางสาวอรุณีจงรัก รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม และผู้นำชุมชน ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิง จำนวน สาม รายในพื้นที่รับผิดชอบศูนย์บริการสาธารณสุข เจ็ด อยู่วงธรรม พร้อมทั้งให้กำลังใจและแนะนำการดูแลสุขภาพเบื้องต้นแก่ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยและผู้ดูแล เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้ป่วยและผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า นายแพทย์พิทักษ์พงษ์จันแดง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นางหันษาชื่นชูผล รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการนิเทศงานสาธารณสุขผสมผสาน และประเมินผลการพัฒนางานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเขตพื้นที่สาธารณสุขที่ สาม ในพื้นที่อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามประเด็นยุทธศาสตร์กระทรวงสาธารณสุข และประเด็นนโยบายสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่ ให้สอดคล้องกับความต้องการด้านสุขภาพของประชาชน พร้อมทั้งติดตามให้กำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ รวมทั้งรับทราบถึงปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน โดยมีบุคลากรสาธารณสุขจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมลงพื้นที่ เพื่อให้สามารถดำเนินงานได้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด
สิ้นสุดการรอคอยกับความอบอุ่นที่คุ้นเคยในงานแนวอุบล ครั้งที่ สาม ซึ่งจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในเดือนแห่งความรัก วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ณ ย่านเมืองเก่า ถนนอุบลศักดิ์ จังหวัดอุบลราชธานี โดยขอเชิญชวนทุกคนมาสัมผัสเสน่ห์วิถีชุมชน ผ่านงานศิลปะ เสียงดนตรี และชิมของอร่อยตลอดเส้นทาง ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา เพื่อร่วมเติมพลังใจ และส่งต่อความรู้สึก ฮักอุบลไปด้วยกันในกิจกรรมสุดสร้างสรรค์ ที่จัดต่อเนื่องมาทุกปีและไม่ควรพลาด
วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี เปิดบ้านสานฝันสู่อนาคต จัดงานใหญ่ UVC Open House สองพันยี่สิบหก ภายใต้แนวคิด เรียนอาชีวะ เรียนดีมีงานทำ สร้างรายได้ไม่ตกงาน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมา ณ อาคารโดมอเนกประสงค์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี นางสาวลดาภาแสวงศัพท์ ผู้อำนวยการวิทยาลัย เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร นำโดยรองผู้อำนวยการทั้ง สี่ ฝ่าย คณะครูและนักเรียนนักศึกษา ร่วมให้การต้อนรับ คณะผู้บริหารจากสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่ นำโดยดรประดิษฐ์พาชื่น รวมถึงคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนสังกัดสปท และเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาในจังหวัดอุบลราชธานีและพื้นที่ใกล้เคียง ที่เดินทางมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง กิจกรรมภายในงานเริ่มต้นด้วยพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่โรงเรียนผู้สร้างเยาวชนต้นแบบคุณภาพทางการศึกษา ต่อด้วยการแสดงศักยภาพของนักศึกษาที่สร้างความตื่นตาตื่นใจมากมาย อาทิ การแสดง To be number one การเดินแบบแฟชั่นโชว์จากแผนกวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ การแสดงทักษะผสมเครื่องดื่ม หรือบาร์เทนเดอร์โชว์ และที่เป็นไฮไลท์สำคัญ คือการสาธิตการแกะสลักหิมะนานาชาติ จากทีมฮีโร่แกะสลักหิมะที่สร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัย
นอกจากนี้ยังมีการฉายภาพยนตร์สั้นจากไอเดียสร้างสรรค์ การจัดแสดงนิทรรศการผลงานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมอาชีวศึกษา และนิทรรศการศิลปกรรม ทิพย์สุนทรีศิลป์สุโขทัย ตลอดจนมีการเปิดบูธสาธิตและจำหน่ายสินค้าฝีมือนักศึกษา พร้อมทั้งกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อ ทั้งในระบบปกติ และระบบทวิภาคี เพื่อเชิญชวนน้องๆ เข้ามาเรียนรู้วิชาชีพ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและคึกคักตลอดทั้งวัน
สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระพันปีหลวง พระผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของแผ่นดิน เพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นแหล่งเรียนรู้แก่เยาวชน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา ณ อาคาร หนึ่งร้อย ปีประสิทธิ์สุนทโรทก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี รองศาสตราจารย์ธรรมรักษ์ละอองนวล อธิการบดี เป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการ โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ นักศึกษา และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก สำหรับการจัดนิทรรศการในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงอุทิศพระวรกายและพระสติปัญญา เพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย โดยภายในงานได้มีการจัดแสดงนิทรรศการเผยแพร่พระราชประวัติ พระราชกรณียกิจด้านต่างๆ โดยเฉพาะพระอัจฉริยภาพด้านศิลปวัฒนธรรม และงานด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ทั้งนี้เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ให้นักศึกษาและประชาชน ได้ศึกษาและน้อมนำแบบอย่างแห่งคุณธรรม ความเสียสละไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปครับ
สิบ ขั้นตอนง่ายๆสำหรับการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์ที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง สอง จำลำดับหมายเลขของตัวเอง หมายเลขผู้สมัคร และหมายเลขพรรคการเมืองที่จะเลือก และเตรียมหลักฐานแสดงตัวตน สาม ยื่นหลักฐานแสดงตัวตน และแจ้งเลขลำดับของตัวเอง ลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วมือ ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สี่ ลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง แล้วรับบัตรเลือกตั้งสองใบ บัตรสีเขียวไว้เลือกสสที่ใช่ ส่วนบัตรสีชมพูไว้สำหรับพรรคที่ชอบ ห้า เข้าคูหาลงคะแนนเลือกตั้ง ให้ทำเครื่องหมายกากบาทในบัตรทั้งสองใบ จากนั้นให้พับบัตรเลือกตั้งตามรอยพับ หก หย่อนลงในหีบบัตรแต่ละประเภทด้วยตนเอง เจ็ด คือการออกเสียงประชามติ ให้เดินไปยังจุดถัดไปพร้อมยื่นหลักฐานแสดงตัวตน และลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือ แปด ลงลายมือชื่อที่ต้นขั้วบัตรออกเสียงประชามติ และรับบัตรออกเสียงใบสีเหลือง เก้า เข้าคูหาลงคะแนนออกเสียงประชามติ ให้ทำเครื่องหมายกากบาทเพียงช่องเดียว จากนั้นพับบัตรตามรอยพับ สิบ หย่อนบัตรประชามติลงในหีบบัตร และออกจากที่เลือกตั้งตามทางออกที่กำหนดไว้ ร่วมสร้างสรรค์ประเทศไทยในเวลาเพียงไม่กี่นาที ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สุจริต เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดอุบลราชธานี
ในวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกาถึง สิบเจ็ด นาฬิกาค่ะ ขอเชิญชวนประชาชนพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีค่ะ ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ณ หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านของคุณนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนของเราออกไปด้วย หรือว่าบัตรใครหมดอายุก็ยังสามารถใช้ได้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งเสียงของคุณค่ะมีความหมาย ร่วมกันกำหนดอนาคตที่เราต้องการไปด้วยกันค่ะ
การเลือกตั้งใหม่ครั้งนี้ต้องทำยังไง มีใครสงสัยกันไหมว่าการเลือกตั้งรอบนี้มีอะไรแตกต่างจากรอบก่อนๆยังไง ถ้ามีคำถามหลายอย่างเราจะมาไขข้อสงสัยให้ทุกคนเอง โดยเราต้องมาเช็คคุณสมบัติกันก่อนนะ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ออกเสียง มีสัญชาติไทย ถ้าแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้ง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันในวันออกเสียง หลักฐานที่ใช้แสดงตนในการออกเสียง บัตรประจำตัวประชาชน หลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานของรัฐตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ ดี แอล ที คิว อาร์ License ไทย ไอ ดี บัตรหรือหลักฐานอื่นของทางราชการที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชน เช่น บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ บัตรประจำตัวผู้พิการ ใบขับขี่ หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ต บุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์ออกเสียง บุคคลที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ในวันเลือกตั้ง เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์ออกเสียง เป็นภิกษุ สามเณร นักพรต หรือภิกษุณี อยู่ระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ไม่ว่าคดีถึงที่สุดแล้วหรือไม่ วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ต้องคุมขังอยู่โดยหมายของศาลหรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย การเตรียมความพร้อมก่อนไปออกเสียง เตรียมหลักฐานที่ใช้ในการลงคะแนน จัดเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน บัตรหมดอายุก็ใช้ได้ บัตรหรือหลักฐานอื่นของทางราชการที่มีรูปถ่ายที่หน่วยงานของรัฐออกให้ หรือแอปพลิเคชันบนมือถือของรัฐ ตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ให้พร้อม
หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียง ก่อนวันออกเสียงไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วัน คือ สิบสี่ มกราคม หกสิบเก้า สามารถตรวจสอบรายชื่อได้ณที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขต สำหรับกรุงเทพมหานคร หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช และแอปพลิเคชัน Smart Vote และเว็บไซต์สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ อาร์ เอ ดอท ดี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก่อนวันออกเสียงไม่น้อยกว่า ยี่สิบ วัน คือ สิบเก้า มกราคม หกสิบเก้า สามารถตรวจสอบรายชื่อทางออนไลน์ของเว็บไซต์สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร กรณีมีชื่อ ถอนชื่อ ก่อนวันออกเสียงไม่น้อยกว่า สิบ วัน คือ ยี่สิบแปด มกราคม หกสิบเก้า หากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของตนในเขตอื่น ซึ่งมีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนั้น ผู้มีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สามารถยื่นคำร้องขอถอนชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ไปยังนายทะเบียนอำเภอหรือเขต หรือสำนักทะเบียนกลางได้
สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจออกไปเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติค่ะ
สิบ ขั้นตอนง่ายๆสำหรับการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์ที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง สอง จำลำดับหมายเลขของตัวเอง หมายเลขผู้สมัคร และหมายเลขพรรคการเมืองที่จะเลือก และเตรียมหลักฐานแสดงตัวตน สาม ยื่นหลักฐานแสดงตัวตน และแจ้งเลขลำดับของตัวเอง ลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วมือ ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สี่ ลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง แล้วรับบัตรเลือกตั้งสองใบ บัตรสีเขียวไว้เลือกสสที่ใช่ ส่วนบัตรสีชมพูไว้สำหรับพรรคที่ชอบ ห้า เข้าคูหาลงคะแนนเลือกตั้ง ให้ทำเครื่องหมายกากบาทในบัตรทั้งสองใบ จากนั้นให้พับบัตรเลือกตั้งตามรอยพับ หก หย่อนลงในหีบบัตรแต่ละประเภทด้วยตนเอง เจ็ด คือการออกเสียงประชามติ ให้เดินไปยังจุดถัดไปพร้อมยื่นหลักฐานแสดงตัวตน และลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือ แปด ลงลายมือชื่อที่ต้นขั้วบัตรออกเสียงประชามติ และรับบัตรออกเสียงใบสีเหลือง เก้า เข้าคูหาลงคะแนนออกเสียงประชามติ ให้ทำเครื่องหมายกากบาทเพียงช่องเดียว จากนั้นพับบัตรตามรอยพับ สิบ หย่อนบัตรประชามติลงในหีบบัตร และออกจากที่เลือกตั้งตามทางออกที่กำหนดไว้ ร่วมสร้างสรรค์ประเทศไทยในเวลาเพียงไม่กี่นาที ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สุจริต เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดอุบลราชธานี